แบดบอยซ์แบนด์
โอเคไป ลุยครับ
BadBoyzBand
แนะนำตัวหน่อยลูก
ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อน้องอาลัวนะครับ รับบทเป็นสองครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องมีนาค่ะ รับบทเป็นครีมค่ะ
สวัสดีครับ ผมน้องเทปันนะครับ รับบทเป็นน้องแพนด้าครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อปันปันนะครับ รับบทเป็นตูนครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อคิว รับบทเป็นป๊อตครับ
สวัสดีค่ะ เอมม่านะคะ รับบทเป็นจินนี่ค่ะ
พี่หยองคะวันนี้เรามาทำอะไร
วันนี้นะครับเรามายื่นกองเซ็นเซอร์นะครับเพื่อให้พิจารณาเรตติ้ง นะครับผม เราเคยยื่นกองเซ็นเซอร์มาแล้วหนึ่งครั้งนะครับคราวที่แล้วเนี่ยกองเซ็นเซอร์ ท่านก็พิจารณาเรทของเราเนี่ยให้เป็นเรท15 แนะนำนะครับในความหมายคือ 15 แนะนำคือผู้มีอายุ 15 ปีขึ้นไปถึงเหมาะที่จะชมภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราก็ยังยืนยันว่าหนังของเราเนี่ยทำมาสำหรับเด็กดูนะครับควรได้เรททั่วไป นะครับเพื่อให้เด็กได้ดูทุกคน นะครับผม หนังน้องๆพูดประเด็นดีมากนะในหนัง พูดทั้งเรื่องประเด็นทำผิดไปแล้ว ยอมรับ ประเด็นคือเด็กมีความกล้านะครับประเด็นคือเอ๊ะในสภาพสังคมสิ่งแวดล้อมนะครับและครอบครัวเนี่ยที่มีความต่างกัน เราอาจจะพูดจาอะไรกันในครอบครัวไม่ได้ แต่หนังเรื่องนี้เนี่ยก็จะบอกว่าเฮ้ยถ้าเราเปิดใจเข้าหากันเนี่ยเราสามารถพูดจากันได้นะครับแล้วก็ทำให้ครอบครัวเนี่ยมีความสุขได้นะครับหนังเรื่องนี้ได้ตระเวนฉายมาแล้ว4ครั้งนะครับผม4รอบนะครับรอบวันที่14 15 16นะครับแล้วก็รอบวันที่26นะครับเป็นรอบเสวนานะครับตระเวนฉายแล้วก็ทำแบบสอบถาม ขึ้นมาประมาณน่าจะ 200-300 ชุดนะครับผม แล้วทุกคนลงความเห็นทั้งหมดเลยว่าหนังควรได้เรททั่วไป นะครับและควรจะส่งเสริมให้ดูด้วยซ้ำ นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ความเห็นทั้งหมดเนี่ยก็จะไม่ค่อยตรงกับคณะกรรมการกองเซ็นเซอร์สักเท่าไหร่ นะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งของวงการภาพยนตร์บ้านเราเหมือนกันนะฮะ ดูน้องๆแต่ละคนเนี่ยฮะก็ทำงานกันมาเหน็ดเหนื่อยกันมานะครับกลุ่มเป้าหมายที่พวกเขาควรจะสื่อสารได้ทั้งหมดที่จะเป็นแฟนคลับเขาจริงๆคือเด็กต่ำกว่าอายุ13นะครับที่เป็นแฟนคลับน้องๆเขา เท่ากับว่าตอนนี้เราก็โดนปิดกั้นและไม่ได้สื่อสารกับน้องเขาอย่างเต็มที่ ครับผม
ยังติดเรื่องอะไรกันอยู่
ติดเรื่อง มีฉากหนึ่งนะครับเกี่ยวกับการขโมยของ นะครับมีฉากหนึ่งเกี่ยวกับการขโมยของและไอการขโมยของนั้นเนี่ย มันถูกได้รับผลตอบรับ นะครับและบทลงโทษในหนังเรียบร้อยแล้ว นะครับแต่ท่านคณะกรรมการก็จะพิจารณาแค่ฉากนั้น ว่ามีการขโมยของ ครับผม
ครั้งนี้เป็นครั้งที่สอง
ครั้งที่สองครับ
ครั้งแรกที่ยื่นไปก็ได้อันนี้เหมือนกัน
ก็โดน15แนะนำเช่นกันครับ ครับครั้งแรกก็โดน15แนะนำเช่นกันครั้งที่2เราก็แก้ไขแล้ว ในจุดนั้นนะครับแล้วก็ขยายความว่าเด็กจะต้องโดนลงโทษยังไง นะครับแล้วก็ อะไรยังไงในเรื่องเราก็เพิ่มให้เรียบร้อยละแต่ทั้งนี้ก็ยังได้เรท15บวก นะครับ
อย่างนี้จะมีการปรับแก้หรือตัดฉากนั้นออก
ตอนนี้ไม่มีแล้วครับเบื้องต้นเรารับเรทนี้เพราะว่า ผมไม่สามารถเลื่อนหนังไปได้อีกแล้วนะครับไม่สามารถ เลื่อนวันฉายไปได้อีกแล้ว ครับผม
แผนฉายอะไรยังไงบ้าง
แผ่นฉายยังเป็น4 พฤษภาคม เหมือนเดิมครับผม ครับผมเพราะเรารับเรทนี้ ครับผมส่วน น้องๆ ก็เดี๋ยวเราก็ ไปพูดคุยกันว่าเราจะต่อสู้กันยังไงนะครับว่าจะบอก ถึงผู้ปกครองนะครับที่รับทราบว่าหนังเรื่องนี้ได้เรท15แต่จริงๆอ่ะ ในเรื่องมันไม่มีอะไรที่น่ากลัวนะครับอยากฝากพี่ๆนะครับนักข่าวแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ เชิญก็ไปพิสูจน์เรื่องนี้ด้วยตาตัวเองในโรงภาพยนตร์ครับ ครับขอฝากด้วยครับ Bad Boy Band ครับ ครับ
เด็กๆพูดถึง
อ่ะมา
ก็รู้สึกเสียใจครับผมก็พวกเราก็ช่วยกันทำมาก็น้ำพักน้ำแรงพวกเราทั้งหมดนะครับผม ก็ มันก็ทำกันมานานแล้วครับ
ก็เสียใจ ก็คือน้องๆ จริงๆ น้องๆ ตั้งใจกันมากเลยค่ะ ทุกคนแบบเหนื่อยกันมาเยอะค่ะ ก็อยากให้มันออกมาดีที่สุดค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะนะ เรารู้สึกไงบ้าง
ก็เหนื่อยกันมามากเลยครับ มันต้องมีวันหนึ่งที่แบบนอนหลับเที่ยงคืน บางทีก็ต้องตี 1ตี 2เลยอะครับ ผมรู้ว่าเพื่อนๆเหนื่อยกันแต่พวกเราก็พยายาม ทุ่มเททำมันออกมาครับ
อืม
ผมก็ รู้สึกเหนื่อยใจ แล้วก็เสียใจนะ อุตส่าห์เหนื่อยมาทั้งนั้น ไม่มีค่าเลย
คือทุกคนก็เสียใจกันหมดครับ ผมก็เสียใจแต่ว่า เราก็ต้อง รับเรทที่เขาให้มาครับผม
เราต้องยอมรับความเป็นจริงครับ
น้องคิมพูดบ้างน้องคิม
หนูก็รู้สึกเสียใจมากเลยค่ะ เพราะ มัน จริงๆแล้วเหนื่อยมากเลยค่ะ หนูก็ต้องทนไว้
ใช่จริงๆจริงๆน้องจริงๆตอนที่ก่อนถ่ายน้องต้องเวิร์กช็อปหนักมากเลยค่ะใช่ไหมแล้วน้องก็พยายามหนักมากเนอะ เหนื่อยไหม
เหนื่อยค่ะ
อืม
ค่ะเราอยากให้ทุกคนฝากหนังเรื่องนี้เชิญชวนทุกคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะลูก
สำหรับใครที่ไปดูได้ เชิญชวน
สำหรับใครที่สนใจอยากจะไปดูหนังเรื่อง Bad Boy Band นะครับ ก็อย่าลืมชวนพวกน้องๆ หลาย ๆ คนมาดูกันนะครับ
ใช่
มาพิสูจน์นะครับว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยเด็กๆดูได้
ค่ะ เป็นกำลังใจให้พวกเราช่วยไปดูเป็นกำลังใจให้พวกเราเนาะ
เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
พี่หยองอยากฝากอะไร
ยัง วันนี้วันที่
ค่ะก็พวกเรานะคะขอฝากหนังเรื่อง Bad Boys Band ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะคะรับรองว่าสนุกแน่นอนใช่ไหม
ใช่ครับ
ค่ะก็อย่าลืมไปดูกันนะคะ Bad Boys Band 4 พฤษภาคมนี้ที่ โรงเมเจอร์ค่ะ เท่านั้น
ค่ะ